ทราบมาว่าพญานาคองค์นี้สูงมาก
เป็นพญานาคที่ ถือว่าใหญ่ที่สุด ในประเทศก็ว่าได้
นี่ยี่สิบห้าเมตร
ก็เรียกว่านาคหอม หรือ นาคทวารวดี
เป็นศิลปะทวารวดีโบราณนะฮะ
เขาเรียกว่านาคหน้าสิงห์
นาคหน้าสิงห์องค์นี้
จะสังเกตว่า นาคที่นี่ ไม่เหมือนกับนาคทุกๆตน
ครับ
ที่พี่เอเคย
ที่เป็นศิลปะไทยแล้วก็จะมีมีหน้าที่ผอม
อ่า
แล้วก็เหมือนกับพุ่งไปข้างหน้า
ถูกต้อง
เหมือนเหมือนเหมือนพญางูที่มีหงอน
ถูกต้อง
แต่องค์นี้เหมือนหน้าสิงห์ก็เหมือนกับเสริมเดชเข้าไป
เป็นการรวม
ครับ
ระหว่างศิลปะทวารวดี
ครับ
ซึ่งถือว่าดินแดนแห่งนี้เชื่อมต่ออารยธรรมสีเทพ
ครับโอ้โห
เมืองสีเทพ
เมืองสีเทพ
เชื่อมมายัง เทพสถิต
ครับ
เพราะฉะนั้น นาคที่ ได้ปรากฏ ให้พี่เอเห็นเนี่ยที่ขนดขดเลื้อยยาวหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเมตร
ครับ
แล้วมีความสูง ใหญ่โต ถึงยี่สิบห้าเมตรมีแววตา สีแดงดุดันจะให้พลังให้พร นี่คือนาคหน้าสิงห์